อ๋อ ไป มอไซค์ ลากไส้
ก็คิดเอาละกันค่ะคำพูดของคนขับรถบรรทุกที่มีกล้องคันนี้ถึงกับออกอากาศไม่ได้เพราะเป็นคำพูดแทนใจใครหลายคนที่บอกว่าเหมาะสมทุกคำพูดเพราะเจอการขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถกระบะคอกไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆค่ะขนาดคนขับรถบรรทุกยังจัดหนักขนาดนี้แล้วคนขับกระบะคอกจะขนาดไหนเนี่ย โดยเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ เวลาประมาณ 13:58 น.เป็นนาทีที่กล้องวงจรปิดของรถบรรทุกนะคะได้บันทึกเอาไว้ได้ พร้อมเขียนแคปชั่น ใช้ชีวิตเหมือนไม่อยากมีวันพรุ่งนี้เลยไอ้จุดๆๆเพราะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเลนไปขวาสุดค่ะ ก่อนตัดหน้ารถกระบะคอกที่มาด้วยความเร็วไปแบบฉิวเฉียดจริงๆดูจากจังหวะที่กระบะคอกหักหลบนะคะ แล้วคำพูดทุกคำพูดของคนขับรถบรรทุก ชาวเน็ตนะคะก็ต่างบอกว่าคนขับรถบรรทุกก็จัดแทนใจไปหมดแล้ว พร้อมบอกว่าคันที่มีกล้องยังด่ามันขนาดนี้ อยากรู้เลยค่ะว่าคันที่โดนตัดหน้าจะรู้สึกยังไง หลังคลิปถูกแชร์ไปนะคะ ก็กลายเป็นคลิปไวรัลยอดวิวทะลุล้านกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะชาวเน็ตทั้งกดชมและกดด่ารัวๆเลยล่ะค่ะ ทีหลังก็อย่าเปิดแต่ไฟเลี้ยวนะพี่นะ ช่วยเปิดการมองเห็นด้วย เพราะเราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ เฮ้ย เห็นแล้วก็หวาดเสียวจริงๆค่ะ อย่าหาทำนะคะแบบนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาไม่ได้เดือดร้อนแค่เราค่ะ จะทำคนอื่นซวยไปด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ